สวัสดีครับ David Found ครับ DXC Journey วันนี้มีความกล้าเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ วันนี้ผมกล้าที่จะลุยลงในเนี่ย Stand Up Paddleboard ครับ ตอนนี้อยู่เกาะช้างแล้วก็จะมาลุยพายตัวนี้ออกไปชายทะเลด้วยนะครับ วันนี้อากาศดีด้วยครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะช้างสนุกมาก แต่จริงๆแล้วก่อนที่ผมจะถึงจุดนี้แล้วต้องเรียนรู้มีครูสอน ซึ่งตอนนี้ครูอยู่ตรงนั้น คุณแจ็คเขาจะสอนวิธีการขึ้นนั่ง แล้วก็เอาพายขึ้นมาตั้งตรงนี้ครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าอยากจะไปต้องเรียนรู้ก่อนนะ ไม่ใช่แบบลุยแล้วก็ลงน้ำอย่างเดียว เรียนรู้ก่อน ประมาณสักสิบห้านาทีประมาณนี้แล้วก็ลงน้ำได้เลยครับ
โอเค อันดับแรกเราจะต้องปรับระดับความสูงให้ได้ความสูงที่เหมาะสมก่อน เอาไม้พายไว้ข้างลำตัวด้านขวาแบบนี้ครับ
ครับ
มือขวาจับที่หัวไม้พายครับ
ครับ
โอเค เปิดตัวล็อกนี้ออก
โอ้
ง้างออกนะครับ โอเคดึงขึ้นครับ
ครับ ดึงขึ้น
ช้าๆ ความสูงที่เหมาะสมนะครับ ข้อศอกท่อนล่างทำมุมสูงขึ้น สี่สิบห้าองศา
ประมาณนี้เหรอครับ
ได้แล้วล็อกให้แน่นเลยครับ
โอเค
อ่า โอเค เรื่องความปลอดภัยที่ อันดับแรกจะต้องมาก่อนคือจะต้องใส่แจ็คเก็ตใส่เสื้อชูชีพ
อ่าโอเค
อันดับแรก โอเค เราจะต้องรู้จักตำแหน่งไม้พายที่ถูกต้องก่อนนะครับ โอเค นี่คือหน้าไม้พายนะครับ ตำแหน่งหน้าไม้พายคือง่ายๆครับ สติกเกอร์สีส้มคำว่า SUP
อือฮึ
นะครับ จะต้องอยู่ข้างหน้าเสมอทุกครั้งเวลาพาย
ข้างหน้า
อันดับต่อมานะครับ ที่ตัวบอร์ด ที่ตัวบอร์ดจะมีสายรัดข้อเท้าอยู่เส้นหนึ่งอยู่ที่บริเวณท้ายบอร์ด
อืม
เส้นนี้สำคัญมาก
ครับ
เป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตเลย
อืม
ตำแหน่งที่ใส่ก็คือข้อเท้า
ข้อเท้า
ซ้ายหรือขวาก็ได้ที่ถนัดนะครับ
ครับ โอเคครับ
มันจะเป็นตีนตุ๊กแก นะครับ โอเค เวลาตกน้ำในในในตรงจุดที่มีกระแสคลื่นอย่างเช่นบริเวณหน้าหาด
ครับ
บอร์ดจะพัดเข้าฝั่ง ตัวเราจะอยู่กับที่ เราจะว่ายน้ำไปหาบอร์ดไกลขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใส่เอาไว้ เราจะไปหาบอร์ดได้ใกล้ขึ้น
อืม
ว่ายน้ำ สองถึงสาม ทีก็ถึงบอร์ดแล้ว
ให้อยู่ใกล้ชิดเราตลอด
ใช่ครับแล้วแล้วตัวบอร์ดเป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ลอยน้ำด้วย เป็นอุปกรณ์ safety ด้วย
อืม
อันดับแรกวางไม้พายบนบอร์ดก่อนแบบนี้
อ่าฮะ
นะครับ ใช้มือทั้งสองข้างซ้ายและขวา
ไม่ร่วงนะ
ไม้พายวางไว้
แต่เราเราต้องประคองไว้
ใช่ประคองไว้ยันเอาไว้
อ๋อโอเคเข้าใจ
โอเค เข่าหนึ่งข้าง เปลี่ยนมาเป็นเท้า
เปลี่ยนเป็นโอเคเข้าใจ
อีกข้างหนึ่งตาม
โอเคเข้าใจ
นะครับ โอเค ค่อยๆยืนขึ้นช้าๆ
อ่าฮะ
พอเริ่มยืนได้ปุ๊บ เอาไม้พาย ปักบนบอร์ดแบบนี้
อ๋อ
แล้วก็ยืนให้ตัวตรง
กำประคองไว้
มือที่อยู่ด้านบนจับที่หัวไม้พายกุมเป็นกำปั้น มือที่อยู่ด้านล่างจับระหว่างกึ่งกลางไม้พาย
ครับ
นะครับท่ายืนพายกับท่านั่งพายเหมือนกันเลย โอเค สุดท้ายท่าตกน้ำอันดับแรก เอาไม้พายวางบนบอร์ดก่อน อันดับต่อมาให้ขึ้นที่กลางบอร์ดนะครับผม ใช้มือข้างหนึ่งจับที่บริเวณ handle board อีกข้างหนึ่งเอื้อมจับฝั่งตรงข้าม ถ้ามือทั้งสองข้างถึงเอื้อมจับทั้งสองมือได้เลยนะครับผม
อืม
ดึงเข้าหาตัวอย่าดึงขึ้นอย่างนี้
อืมอืม
ถ้าดึงขึ้นบอร์ดอาจจะ flip ฟาดตัวเราหรือฟาดศีรษะได้ใช้ฟาดหน้าเรา
อ่าฟาดฟาดหน้าเรา
โอเค ดึงเข้าหาตัวพร้อมกับเหวี่ยงขาหนึ่งข้าง ขึ้นมาคร่อมบอร์ด
อืมอืม
นะครับ ดึงเข้าหาตัวทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด โอเค เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่ตัวเราอยู่บนบอร์ดแล้วก็ค่อย หมุนพลิกตัว
อืม
มานั่งชันเข่าพร้อม standby พายต่อ
ช่วงนี้มีการโคลงเคลงใช่ไหม
มันก็จะอาจจะมีโคลงบ้าง
จะจะไม่ไม่นิ่งอยู่ดี
ใช่ครับผม
ตอนนี้คือเราถึงใกล้ <laughs> ใกล้จุดนะที่เป็นชายทะเลซึ่งไม่มีคลื่น วันนี้รู้สึกแบบไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่ก็ว่าอาจจะดีใจได้ครับอาจจะปลอดภัยกว่า แต่ก็เราจะลองดูถ้าเกิดยังไงก็ถ้าเกิดแรงมากก็ต้อง ย่อเข่าแล้วก็ลงไปหน่อยนึง เริ่มละเริ่มละเริ่มละ เริ่มออกไปชายทะเล ซึ่ง แต่ยังไงก็ใครมาพาย paddle board อย่างเงี้ย ยังก็ต้องใส่ชุดชูชีพครับ เจอละ ครูสอนว่าถ้าเจอคลื่นขึ้นมาเราต้องให้หน้าเรือให้หน้า paddle board ไปชนหน้ากับคลื่นคลื่นครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ความรู้สึกยังไงก็รู้สึกดีมากครับ อ่าก็ ตอนนี้อยู่อันนี้ถึงทะเลยัง ถึงทะเลแล้ว